สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ลุงพล ป้าแต๋น เรียกได้ว่าคดีน้องชมพู่แม้จะยังไม่มีความคืบหน้าแต่กระแสนายชัยพลกับนางสาวสมพรยังมีประเด็นอยู่เรื่อยๆล่าสุดมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ได้โพสต์ข้อความระบุว่าโอนให้เองได้ขอไหมบังคับให้โอนเหรอจุกออกจากปากคนเนรคุณวิ่งไล่ไปเม้นตามช่องไลฟ์สดต่างๆอย่างไรก็ตามเรื่องราวดังกล่าวสร้างความไม่พอใจอย่างมากสำหรับชาวโซเชียลท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ